อยู่อุบลราชธานีค่ะ น้องหญิงนอนที่โรงแรมวิจิตรพรโฮเทลนะคะอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ทางไปศรีสะเกษนะคะ ก่อนจะฮอดโฮมวันนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงสิพาไปเมืองโรงแรมนะคะ ใกล้กับศูนย์รถนะคะ น้องหญิงกะ เคยไปพักหลายเทื่อละค่ะ อันนี้อาจจะเป็นเทื่อที่สี่ประมาณนั้นนะคะ ที่จอดรถพอสะดวกสบายนะคะ ไม่จอดที่ไม่ที่จอดรถค่ะ การเดินทางสะดวกค่ะโรงแรมนี้วันนี้กลับมาค่ำในจักหน่อยค่ะเพิ่นมีทั้งรายเดือนและก็รายวันนะคะ ตึกเป็นตึกสี่ชั้นนะคะบ่มีลิฟต์นะคะ น้องหญิงไทยที่จอดรถแล้วก็ไปเช็คอินค่ะเพราะจองไว้ตั้งแต่วันเว้นแล้วค่ะน้องหญิงพักอยู่ชั้นหนึ่งนะคะ ค่าห้องอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะบ่มีมัดจำกุญแจนะคะจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วค่ะน้องหญิงกะไปเก็บของอยู่ที่รถจ้า หลังจากนั้นเก็บของเรียบร้อยแล้วก็ไปห้องกันค่ะ น้องหญิงพักอยู่ห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะใกล้ๆกับโอเปอเรเตอร์ค่ะ เดี๋ยวพาไปรีวิวในห้องกันค่ะว่าเป็นจั่งใดแน่ค่ะ ทางเดินกว้างค่ะบ่คับแคบค่ะ ถือว่าสะอาดสะอาดนะคะ โรงแรมนี้ค่ะเป็นโรงแรมเก่าค่ะบ่แม่นโรงแรมใหม่นะคะ แต่ความสะอาดถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ห้องก็จะมีเตียงหกฟุตค่ะ เตียงนอนนุ่มคือหยังค่ะ แล้วก็จะมีเก้าอี้นั่งทำงานนะคะ เป็นโต๊ะทำงานยาวเลยค่ะ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีทีวี แล้วก็มีน้ำให้สองขวดนะคะตู้เสื้อผ้าเพิ่นก็ใหญ่ค่ะ สะดวกสบายค่ะ มาเบิ่งห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านใช้ได้ค่ะ น้องหญิงแนะนำเลยค่ะ โรงแรมวิจิตรพรโฮเทลนะคะ ถือว่าใช้ได้เป็นทางเลือกค่ะ เงียบสงบค่ะ อยู่ที่ถนนใหญ่ก็จริงค่ะบ่หนวกหูเสียงรถนะจ๊ะ